สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูกิตก็จะมานำเสนอเรื่องของสระในภาษาไทยนะคะขอให้นักเรียนตั้งใจในการที่จะฟังเนื้อเรื่องต่างๆนะคะและก็จะมีอาจการอธิบายนะลูกเรื่องของการทำงานในตอนท้ายด้วยขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูกิตก็จะมาแนะนำนักเรียนในเรื่องของการใช้สระไอนะคะสระไอในภาษาไทยจะมีอยู่สามแบบนะลูกแบบที่หนึ่งคือสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายแล้วก็ไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะก็เป็นสระไอเช่นเดียวกันสระไอนี้ทั้งสามแบบนะคะลูกเราจะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไปถ้าง่ายที่สุดก็คือการใช้สระไอไม้ม้วนนะคะเพราะสระไอไม้ม้วนเราจะมีวิธีจำนะคะดังนี้ค่ะ
ไอไม้มาลายมีเยอะแยะมากมายแต่สระไอไม้ม้วนเนี่ยจะมีแค่ยี่สิบคำเท่านั้นเอง
แล้วอย่างนี้จะมีคำว่าอะไรบ้างล่ะ
ก็จะมีคำว่าใหญ่ ใหม่ ให้ ไทใช้ใฝ่ ใจ ใส่ ไหล ใคร ใคร่ ใบ ใส ใด ใน ใช่ ใต้ ใบ ใหญ่ ใกล้
โอ้โห คำเยอะจัง จำได้ไม่หมดหรอก
คำเยอะไม่ใช่ปัญหาหรอกจ้าเพราะพี่มีวิธีท่องจำสระไอไม้ม้วนอย่างง่ายๆโดยใช้คำประพันธ์ต่อไปนี้จ้า ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดี
นะคะสระไอคำที่ใช้สระไอที่หนูจะใช้อย่างผิดพลาดกันนะคะก็คือบางคนจะสับสนหนึ่งคำที่นักเรียนจะใช้ผิดอยู่มาโดยตลอดนะคะคือคำว่าลำไย ลำไยนะคะลูก การเขียนคำว่าลำไยที่ถูกต้องหนูจะต้องใช้สระไอไหม มาลาย วิธีการในการจำนะคะลูกหนูจะเขียนคำนี้ไม่ผิดให้หนูนึกถึงไว้ว่าลำไยลำไยเป็นต้นไม้ลูกใช่ไหมคะหรือเป็นผลไม้ก็ได้มันใช้สระไอไม้มาลายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเขียนต้องใช้คำว่าลำไยเนี่ยต้องใช้สระไอไม้มาลายนะคะลูกส่วนใหญ่เราจะเขียนคำนี้ผิดกันอยู่นะคะ